ทันได้ครับระยะเร็ว
ถ้าแบกสี่ประพันธ์อ่ะ กูพาออกจากบ้านเลย เพียงขอบเพียงน้ำ
จับเวลา ผ่านแล้วมึง ฝ่ายแดงโอ้โหตัดเกมเกือบได้นะครับ ธนนท์ธนนท์ โอ้โหไม่ยิงลูกนี้ พี่เบี้ยวโอ้ยโอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย คุกคิกคุกคิกอยู่หน้าประตูนะครับ
มึงไว้ดีวะได้ ไม่ปันเกียร์เว้ย
ฝ่ายแดงได้บอลมองหาตัวผู้เล่น ชิงกันสองคน เปิดหลังให้พี่มิน มินปล่อยให้น้อง น้องส่งหลังไม่ผ่าน ไปบังได้บอล
ไปมินดีดีดีไปมิน
เข้าหายใจบ่เส้นหนัก
เอา
ลูกนี้โอ้ ย
ปาเจี๊ยบ
ปลายมือครับโอนาโล สายทันครับ
ถ่ายทันครับ เดี๋ยวมี วี อาร์ แล้วก็ คลิป
หลังข่าวพระราชสำนักบอก
เขื่อนวัด ไปหามึงปล่อยน้ำปล่อยน้ำ
เปิดไปย่อยๆนะครับเนาะ มันท่านได้ยืดพร้อมนะครับ
มันมองมัน ชนเขาว่าดีเสียมันงามเลยเด้ สิเขาอยู่ มีตรงโกอยู่นะแต่ว่าที่เขาว่าเขาหรอกนะ
ครับ
ขนาดแรก
ไม่ผ่านนะครับฝ่ายน้ำเงินได้บอลฝ่ายน้ำเงินชิงกันอยู่ท่านนนท์กับเบ เบพลิกไม่ผ่าน เบมินได้บอล ล็อกสองล็อกสอง เปิดง่ายให้พี่ธานพี่ธานชิงมาไม่มีใครมีฝ่ายน้ำเงิน จิ้มรอดไป ประตู ประตู ประตูเตะมา
ลงไอ้ท่านนะโอ้โห
พี่ฟิโมล็อกมาลูกนี้ มีเวลาขอโทษนิดนึงแล้วก็ยิง
โอ้ย โอ้มันเว้ยบัดนี้
แต่แอร์ส่งให้ครับ พี่อะไร สวัสดี บ่ บ่ครับอ๋อนะครับเสียวแก้วไม่รู้ครับ พี่ฟิล์มเปิดมาลงลงลูกนี้ยิงได้ไหมยิงโอ้โห วันนี้ตรงเป็นตรงแล้วครับ โอ้นาโลตรงเป็นตรงนะครับวันนี้สองศูนย์ เครื่องยังไม่ร้อนนะครับ
ว่างั้นเสียบหลายบ่ตอน
ฝ่ายน้ำเงิน จะเสียเปรียบหรือไม่เพราะว่าเป็นรอบที่สองแล้ว <laughs> แรงอาจจะตกนะครับ ธนนท์สั่งว่าอย่าเสียนะครับ ชิปมาลูกนี้ โอ้โห
พี่เปียวก็ยืนกดดันนี่ หน้าเป้า
แบมังเปิดมาโอ้ย
โรงพยาบาลเนี่ยตำรวจนะ
ยังเพื่อน
ที่มัดจุ่มใส่ไว้นี่
โอ้โหลูกนี้หลุดเลยนะครับโอนาโลโอนาโล จะผ่านด่านน้องไปได้ไหม ไม่ได้ยิงนะครับไม่ได้จบ
โอ้ขนาด
ชิปมาลูกนี้เฮ้ยโยยปักโอ้โหต่อต่อต่อ ได้เปรียบอยู่นะครับลูกนี้
เล่นดีเล่นดีไม่ยอมเล่นดี
หัวตรงหู ไม่ได้ให้กูกินน้ำก่อนนี่
โอนาน่าได้บอลครับโอนาน่าว่าไงโอนาน่ามองซ้ายมองขวาเออยังครับยัง
น้ำไม่ท่านน้ำไม่ท่าน จับจับหางมันเหมือนเออ
ไอ้มังได้บอลมังได้ไงมองมองท่านโอ้โหท่านนนท์ได้ไงโอ้โหลุยปุ๊ด
มาดีมาดีเนี่ย
จะบอกภาษาอังกฤษหน้ามัน แปลนำบ่ได้มันลุยลุย
ลุย เอาครับไอ้เฮงได้บอลเฮงว่าไงเฮงโยกโชกส่งให้ฟิล์มฟิล์มว่าไงฟิล์มว่าไงฟิล์มส่งให้อาคาเดมี่อาคาเดมี่เปิดให้พี่ธาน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 ว่าไงโอ้โหหวานเจี๊ยบ
โอ้โหจริงอะลูกนี้
โอ้วัด แองภาคยังไงนะบ่เนี่ย มาแล้วครับโอ้เออาคาเดมี่ว่าไงอาคาเดมี่หลอกโอ้โห มันเหนือสั้นโพด พอเอา
ไม่อยากยิงนะครับ บอกว่าโอนาโลถูกเยอะแล้วไม่อยากยิง
โอนาน่ามาแล้วครับโอนาน่าส่งให้ติดแบะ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 หาท่านนนท์ท่านนนท์ว่าไงท่านนนท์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 โอ้ยหวานเจี๊ยบ
ชิงกัน
เอ้ย ดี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 กว่าศูนย์เปล่า ฟิล์มได้บอลครับฟิล์มว่าไง โยกขึ้นหลังมองซ้ายมองขวาโยกหลังหลังหลังอุ้ยลอดดัก
เฉย
โอ้ยลอดตูด โอ้ย โอ้สร้างคิด แห้งไรแต่ว่ามัน แห้งสูบมาวะ อุ้ยโมเมน
เดี๋ยว
เป็นยังได้บอล
ผมมาหาเด็ก
ว่าไงคอร์ด <laughs> คอร์ดว่าไงร้อนจะว่างหมดแล้วครับไปเอ้ยสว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 ย ขอขอพลิกวะล่ะ พี่เบี้ยวโอ้โห โอ้ยหยิบขวา <coughs> สวยพี่สวยสวย
กองเชียร์คือหลาย
ถ้าย้อนไปสักสิบปีนี่เราผิวคักนี่
โมเว่นไว้เนาะ
ครับ
งง โอ้โหลูกนี้ยังไงจะวาง
สวย โหจับกับลังทางเท้าเลยวะทางเท้า
โอ้โหไม่เปิดให้น้องนะครับลูกนี้เสียดายมาก
ทางเท้าด้านนอกไหม ถนนได้บอลถนนว่าไงครับ ถนนล็อกโห
โอ้ยกล้าสวย
ล็อกคอร์ดได้พี่ธานว่าไงส่งให้พี่เบี้ยวพี่เบี้ยวว่าไงพี่เบี้ยวส่งให้แอ็กซิสไปเลย สวยงาม เยี่ยมพี่เยี่ยมบานเจี๊ยบ ว่าไงครับสีแดงเท่าไหร่ครับ
สองหนึ่งบ่
สองหนึ่งครับสองหนึ่งสีสีแดงน้ำอยู่ด้วยนี่
แม่นบ่
ยิงพิโรสองลูกหันดิ
ห่วย โอ โอนารัว
โอ้โหจิ้มลูกนี้ถึงไม่ถึง
ขนาดไปพี่มาจีบได้เห็นเนาะ มันว่ามันเจ็บ
เมื่อนั่งเตะกระดูกยุ่ง
อย่ากระแทกแรงนะครับพี่พิมพ์เจ็บอยู่
สวยไป
เดี๋ยวไม่มี
หลังได้
เดี๋ยวไม่มีผู้เล่นนะครับ
พี่ฐานได้บอลพี่ฐานส่งให้ฟิล์มโอ้โห แรงไปนิด พิชิตไปหน่อยฮะ แบแอโอ้ยโอ้ยบานเจี๊ยบโอ้ย ขามันยาวเนาะ
โอ้เปิดแม่นมากครับโอนาโด
ส่งมาให้
เอาแล้วตัว
ยิงไหม
ไปไปแอ
หลังทำไงตัวหลัง
ไม่เปิดทีเดียว
พี่เบี้ยวว่าไงครับพี่เบี้ยวโอ้ยสวยพี่เบี้ยว
เซฟก็สวยเซฟก็สวย
เออเอาพักบอลลงได้ ไม่ผ่าน
โอ้โหตัวนี้
โอ้โหไม่ผ่าน
ลูกชอลูกชออ้าวเฮ้ย
พี่ฟิล์มโอ้โห
ส่งเปิดสวยเปิดสวย
อย่าไปจับวางนะครับลูกนี้
เปิดสวยบ้าง สวยมากน้องสวย
พี่ฟิล์มไม่ผ่าน
เล่นดี ไอเดียไอเดีย
แกเปิดมาถึงท่านนนท์ท่านนนท์ไป
โอ้ย <coughs> วันนี้เขามาจริงๆเขามาด้วยความร้อนแรงเขามาด้วยความพิศวาส
กูเรียกว่ายิ่งแบบนี้ไหมอันที่มันแมนซิตี้ไหม
ผู้ใดวะ
เข้ามือแล้วนะ
กล้วยหลังกล้วยหลังยิ่งไหม
เดอะบอยวะ
น้อยๆพูดน้อยๆบางๆกันดอก
ผู้ใดวะ
โอ้โหขายาว
เบอร์เท่าไหร่
คล้ายๆบูโน่แต่ว่าเป็นของแมนซิตี้ขาวๆไหม ยิ่งกล้วยหลังแบบนั้น
รู้นี่หรอวะ
โอ้เปิดไป
โอ้โหโอ้ โอ้ยคือสู่กันดีแล้ววะคู่นี้ไหม
ติดที่นี่ที่นี่แนนนสกัดได้
ตัวเล็กตัวเล็ก ทันบอทัน
นี่มันชื่อยังก่อน
โอ้โหสามต่อสอง
นี่ ยังกูรู้นี่
ซื้ออย่างวะคิดอยู่
พูดดำๆมันชื่อยัง
ใส่
นี่นั่นน้อยๆนะจับบอลนี่
แบกแบกแห้ง
ไอ้ยิง
ว่าโอ้ยเราเล่นดีเด้อนั่นน่ะ
ปีเบี้ยวกลางอกลง
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
สวยมากนะครับลูกนี้โอ้โหยิงสวยงามมากเลย
เด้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 ทันครับ
สองเท่าสองเท่ายังมีเวลายังมีเวลา
น้องน้องพ่อนั่งขำอยู่นะ ยังก่อน แต่ประทันหมอ
ครับ
โอ้ยยังน้อง
ทันเนาะหันกล้องมันยิงแมว
มาเขาจะยิงกัน
ก็มีสมาธิแล้วมึงนี่
ข้าจะบอก <laughs> ไปแต่เพียงเรา ทันทันทันอยู่หันทันอยู่ทันแท้ละ
บอลโดนได้บอล สองสองแล้วนะมีกำลังใจแล้ว
สามสองหรือสอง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 
สองสองครับ
สองสองครับ
โอ้โหสูสีมากเลยคู่นี้
ยิง
เว้ย
จากเวลาเลยจากนาทีแล้ว
ใกล้จะเบิดแล้ว
ห้ามห้าม
เหลือครึ่งนาที
เออมึงก็บอกคนได้ไหม
เอาลงต่อมานี่มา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 จับจับกล้องแน่จับกล้องแน่ ทันบ่
เหลือสามสิบวิ
ต่อไป
ฝ่ายแดงได้บอล
ต่อต่อสีแดงกันไป
เออเดี๋ยวต่อเวลาให้ โอ้ย
สีแดงออกนี่ว่ายสีเงินออกตัวนี้ มันเนาะสีเงินออกวะ
แม่ง ต่อเวลาจากยี่สิบวิเนาะ
ทีมโอ้ย
เดี๋ยวต่อเวลานะครับสามสิบวิ เดี๋ยวครับทานลูกน้องใช้ลูกน้อง
สิบวิสามสิบวิ
บอกครับบอก
ตานนท์เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ปล่อยบังเอาออกนะครับ
สีแดงออกนี่ สีแดงออกตัวนี้ไหม
สีไหน
ถอด สีแดงออกเนาะ
เอาหมดเวลา
สีเงินออกเนาะ